จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ สิบห้า วันเอง
ใช่ค่ะ
หลังจากการลงนามในเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งที่ชื่อว่า ปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เอง ข้อตกลงฉบับนี้มันสำคัญยังไง และมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงครับ
ปฏิญญาฉบับนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเลยนะคะ หลังจากที่เคยเกิดเหตุการณ์ปะทะกันค่อนข้างรุนแรงบริเวณชายแดนเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หกสิบแปด ที่ผ่านมา ตอนนั้นสถานการณ์ตึงเครียดมาก การลงนามครั้งนั้นก็เลยเกิดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ระหว่างนายกอนุทินของเรากับนายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชา แล้วก็มีสักขีพยานระดับนานาชาติด้วยนะคะ คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ แล้วก็นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นประธานอาเซียนอยู่พอดี
โอ้โห มีสักขีพยานระดับผู้นำโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หัวใจหลักของปฏิญญานี้ก็คือข้อตกลง สี่ ข้อ ที่ตั้งเป้าว่าจะลดความตึงเครียดแล้วก็สร้างความร่วมมือกันคือ หนึ่ง ตกลงว่าจะถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน สอง จะร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน สาม ร่วมมือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ต่างๆ ที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา แล้วก็ สี่ หาแนวทางบริหารจัดการพื้นที่ทับซ้อน ทีนี้เหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย มันไปละเมิดข้อตกลงในข้อที่สองค่ะ เรื่องความร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างชัดเจนแล้วก็ เอ่อ ร้ายแรงด้วย
ครับ